สำหรับทุกคนที่พบคลิปนี้นะคะ พลังงาน หนึ่ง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  นะคะ พลังงาน หนึ่ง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  เป็นพลังงานที่พูดถึงในเรื่องของ Universe เป็นพลังงานที่พูดถึงในเรื่องของจักรวาลนะคะ หนึ่ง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  วิดีโอนี้พบคุณเข้าแล้วจงอย่าเพิกเฉย หนึ่ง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  คุณจะได้รับปาฏิหาริย์ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ จงอย่าเพิกเฉย จงเปิดฟัง สิ่งแรกเลยนะคะ Third Eye ของคุณเปิดออก คุณเห็นหรือเปล่า ตาที่สามนะคะ ตาที่สามของคุณเปิดออก นั่นหมายความว่าต่อไปนี้อะไรที่ยากในชีวิตของคุณจะเริ่มง่ายนะคะ แสงไฟ The Sun ออร่า ความสุข ความฝันกำลังจะกลายเป็นจริง จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณนะคะ คิดฝันอะไรใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ ถ้าคุณตั้งจิตให้ดี มีโอกาสที่จะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะคะ ใบที่สอง มาดูกันค่ะ ใบที่สองนะคะ Message ใบที่สองนะคะ เป็นพูดถึงการศึกษาเล่าเรียนนะคะ ข้อความจากใครบางคนที่จบไปแล้ว เหมือนหนังสือเล่มเก่าที่ปิดจบนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าตีในในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นรักที่จบไปนะคะ อยากจะกลับเข้ามาศึกษาดูใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะมันมีในเรื่องของการยืดหยุ่นเกิดขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของไฟเห็นไหมคะ มีในเรื่องของไฟเข้ามานะคะ แสงไฟลักษณะตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น เป็นลักษณะของ passion ธาตุไฟนะคะ ที่กำลังลุกโชน ดังนั้นกลุ่มนี้คุณจะมี energy นะคะ ในการทำสิ่งใหม่ๆ เยอะ ใครอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ ทำธุรกิจใหม่ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้เลยนะคะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้เลย ไม่มีอะไรเสียหาย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร คนโสดก็มีโอกาสจะได้ใจเต้นฟูนะคะ พบรักที่ทำให้คุณแฮปปี้ กลับไปเป็นวัยรุ่น ตกหลุมรักได้อย่างง่ายดายนะคะ ทำให้คุณมีความสุข พลังงานคนเก่าจะกลับมารุกโชนอีกครั้งหนึ่ง ถ้ารักอยู่ก็ให้โอกาสนะคะ แต่ถ้าคุณไม่รักแล้ว คุณก็ปิดจบได้เลย ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะ อะไรที่ทะเลาะกัน fighting ก่อนหน้านี้อย่างรุนแรง ทุกอย่างจะเคลียร์ ทุกอย่างจะปิดจบได้ เพราะมันมี passion นะคะ การดึงดูดกันเกิดขึ้น หมายความว่าใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คุณจะได้รับข่าวดี ในทุกเรื่องที่คุณกำลังเผชิญ ในทุกเรื่องที่คุณปรารถนา หรือแม้กระทั่งคุณมีปัญหาอะไรกับใคร ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ไพ่อยากบอกอะไรคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ไพ่อยากบอกอะไรคะ โอเค เอาอันนี้ละกันนะ ขอดูเพื่อนๆ โห New Love Emotion สุดยอดนะคะ แม่ตามหานิยมเปิดแล้วนะคะ เป็นความอุดมสมบูรณ์ คนโสดมีโอกาสเจอแฟน คนโสดมีโอกาสได้สร้างครอบครัวนะคะ บางคนการเจอเขาคนนี้อาจจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณกระทันหัน เป็นรักที่ไม่คาดฝันนะคะ เป็น emotion ที่เจอกันแล้วปิ๊งกันเลย เพราะคุณมีสายสัมพันธ์ของ Twin Flame Energy เพราะคุณมีสายสัมพันธ์ของ Past Life Relationship หรือว่ารักกันตั้งแต่อดีตชาติอยู่แล้ว ดังนั้นการมาเจอกันใน ในชาตินี้เนี่ย Divine Timing เวลาที่จักรวาลเหวี่ยงนะคะ ก็จะเหวี่ยงใน ใน ใน ในเวลาที่เหมาะสม เช่น สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ คุณอาจจะได้พบเจอเขามาแบบงงๆ ทักไลน์มาผิด โทรมาผิด หรือบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วในโซเชียลมีเดีย เขาคนนี้อาจจะไม่เคยกล้าทักคุณเลยนะคะ แต่หลังจากนี้เขา เขาจะมีความกล้า เขาจะเปิดใจนะคะ อืม คุณจะได้รับความรักที่ไม่ทันตั้งตัว <laughs> นะคะ เอ่อ เด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ อ่า ทีนี้ความหวังโฮมนะคะ ไพ่ใบนี้พูดถึงการพักผ่อนนะคะ พูดถึงในเรื่องของ เอ่อ ให้เรานะคะ คิดบวก แล้วก็อะไรที่มันวุ่นวายยุ่งเหยิง มันกำลังจะจบ คุณ คุณจะได้กลับบ้านสักที มันจะเหมือนไลท์โฮมอ่ะ คุณจะได้พักผ่อนสักทีนะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่า โอ้ ต่อสู้มานานแล้ว ปัญหามันจบสักที เป็นช่วงเวลารีแลกซ์ เป็นช่วงเวลาที่ปาฏิหาริย์กำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เนี่ย พูดถึงการพักผ่อน อบอุ่นหัวใจ safe zone นะคะ หรือคุณอาจจะได้เจอความรักที่มาในสไตล์บ้าน ที่มาในสไตล์ความอบอุ่น safe zone ให้คุณ ถือว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ แบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะคะ พลังงาน หนึ่ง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  เป็นพลังงานที่จักรวาลจัดสรร เมื่อถึงเวลาไม่ต้องร้องขอ เมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะเปิดเหมือน third eye จักรานะคะ เมื่อถึงเวลาคุณไม่ต้องร้องขอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง ความรักการเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งความฝัน หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่คุณปรารถนา เมื่อถึงเวลาอย่างเฉกเช่นในช่วงเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ ดวงของคุณเปิดแล้ว สิ่งใดที่ปรารถนามีโอกาสที่จะเป็นจริงภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ การทำนายดวงของเราเป็นแบบ general reading อาจจะมีที่ตรงหรือไม่ตรงนะคะ ดังนั้นใครที่มาเจอคลิปนี้ขอเพียงแค่คุณมีพลังใจที่ศรัทธาแรงกล้าทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ สำหรับพลังงาน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่มีโอกาสได้เจอคลิปนี้ค่ะ โอเค และไพ่ใบนี้ forgiveness จง forgiveness ให้กับตัวเองก่อนนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ผิดพลั้งพลาดไป ก่อนจะให้อภัยคนอื่นให้อภัยตัวเองซะ ปลดล็อกตัวเองซะ แล้วจะทำให้คุณมีพลังกายพลังใจที่ strong และจะทำให้คุณเดินหน้าไปอย่างมั่นคง ให้อภัยตัวเองและให้อภัยผู้อื่น แผ่เมตตาให้ตัวเองและแผ่เมตตาให้ผู้อื่น ตรงนี้จะเป็นทริคในเรื่องของการเสริมดวงในการดำเนินชีวิตนะคะ คำแนะนำ มา มาดูคำแนะนำนิดหนึ่งเนาะ ความปรารถนาในช่วงเวลานี้ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณสามารถดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาได้อย่างรวดเร็ว ขอให้คุณรักตัวเอง ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะได้รับความปรารถนา คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝันนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงความรื่นรมนะคะ การได้ในสิ่งที่ชอบ การได้ในสิ่งที่คิดฝันมานานแล้ว หรือถ้าพูดอีกในหนึ่ง ความฝันกำลังจะเดินทางเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว โปรดทำตัวให้แฮปปี้ ทำตัวให้ดูดี เพื่อจะรับเหตุการณ์ดีๆแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ ใบสุดท้าย คำแนะนำใบสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกัน ใบสุดท้าย Divine นะคะ Consciousness นะคะ เขาพูดถึงในเรื่องของแสงสว่าง ประสบการณ์ จักรวาล Protect คุณ จักรวาลปกป้องดูแลคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธา ทุกสิ่งเป็นไปได้ การมาเจอคลิปนี้ไม่มีเหตุบังเอิญ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ เส้นทางปาฏิหาริย์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สิ่งดีๆมากมายเลย กำลังรอคุณอยู่ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ เป็นคลิปที่ดีมากๆที่อยากจะส่งพลังบวกให้กับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ สรุปก็คือว่า เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ สิ่งที่ฝันมีโอกาสเป็นจริงมากๆเลย ยืนยันน้อมรับขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณตัวเองด้วยพลัง Angel Number หนึ่ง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  นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวอัดคลิปดูดวง ห้า นาที หรือว่าดูดวงแบบโทรคุยก็แอดไลน์มาสอบถามนัดคิวกันได้ ตอนนี้เปิดรับคิวในการเช็คดวงแบบ Personal แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ขอให้ทุกคนพบเจอปาฏิหาริย์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงได้อย่างสุดปัง สวัสดีค่ะ